สวัสดีค่ะ แพทค่ะ ไปฝันสวัสดีค่ะเร็ว ไปฝัน ไปฝันสวัสดีค่ะ ครับ คือปกติแพทจะอยู่แต่หลังบ้านเนาะ ไม่ได้มาดูหน้าบ้าน แล้วเพิ่งเห็นวันนี้ คือมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ คือว้าวมากเลย ไม่ตอนแรกนึกว่ามันตายไปแล้ว สาวน้อยประแป้ง ดูสิทุกคนสวยมากเลยอะ คือว้าวมากเลยนะ <laughs> แบบว่า เล่น ขอเล่นเป็นเด็กๆวันหนึ่ง นี่นะแบบว่า คือว้าวมากอะ
แม่ ดูที่แก ดูที่แก ดูที่แกได้ไหมอ่ะ หนูอยากแก หนูอยากแกะบนอ่ะ
ก็ดีใจมากเลยนะ แบบว่า โอ้ยมีดอกด้วยนะเนี่ย มันขึ้นตอนไหนน้องปายรู้ไหมลูก แม่ไม่ได้มาดูหน้าบ้านสักทีเลย แล้วมาเห็นวันเนี้ยคือแบบว่าดีใจมากอะ ใบใหญ่มากเลย สาวน้อยประแป้ง ตอนแรกแม่เข้าใจว่ามันตายแล้วไง เพราะว่าตรงนี้มันมีมดเยอะ คือน้องพักหัวอยู่ เฮ้ย มีดอกด้วยอ่ะ มีดอกด้วยนะคะเนี่ย
ด้วย
เฮ้ย ก็มีดอกด้วย อยากจะผสมเกสรในมันติด นี่ค่ะ ตอนแรกพัดเข้าใจว่าน้องตายแล้ว เพราะว่า ตรงนี้มันยังไงมันมีมดอ่ะ มันมีรังมด นึกว่ามดกินหัวไปหมดแล้ว โอ้ย ขึ้นมาตอนสวยมากเลยอ่ะ เนี่ยเพิ่งเห็นนะเนี่ย มันปกติคือแบบยังไงอ่ะ มันก็ไม่ค่อยได้มาเล่นหน้าบ้าน คือพอเสาร์อาทิตย์แพทก็จะไปบ้านพ่อกับแม่แพทที่อยู่ขอนแก่น
แม่ หนูที่แก หนูที่แกลูกอมอ่ะหนูที่แกลูกอม
แกะ แกะเลย
แกะ ไม่แกะ ไม่แกะ ไม่แกะ
เหมือนแพทไม่ค่อยมาดูข้างหน้าบ้านเท่าไหร่ นี่นะ โอ้ สวยอ่ะ ชอบมากเลยอ่ะ ใบใหญ่มากเลยนะคะ
แม่
สาวน้อยประแป้ง
ไม่ได้
<laughs> ก็มันก็จะเป็นรกๆหน่อย นี่นะ แบบว่ามันก็จะเป็นรกๆหน่อย ส่วนใหญ่ก็จะอยู่หลังบ้าน ไม่ค่อยอยู่หน้าบ้าน ที่จริงหน้าบ้านมันต้องสวยๆนะ ที่จริงหน้าบ้านมันต้องทำสวยๆนะ แต่นี่หน้าบ้านยังรก แล้วก็บ้านก็จะอยู่ติดทางหน้าบ้าน หน้าบ้านก็จะเป็นร้านค้า เฮ้ย มันว้าวมากเลยอ่ะ